สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Nuple Channel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist นะคะ คลิปนี้เราอยู่กันที่ความรักรายธาตุค่ะ คลิปนี้เป็นของชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูมาดูกันว่าความรักของคุณนะ ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กันยายนจะเป็นยังไงบ้างกับคนทุกสถานะเลยนะคะ เปิ้ลจะไล่ไปทีละสถานะสำหรับใครยังไม่เคยดูนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ช่องเปิ้ลแบ่งราศีแบบสากลนะคะ อาจจะไม่ตรงกับของไทย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณไม่แน่ใจว่าคุณเกิดในราศีธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูตามแบบสากลหรือเปล่า เช็ควันเกิดของคุณดูก่อนที่ใต้คลิปได้นะ ถ้าเกิดใช่คลิปนี้เป็นของคุณค่ะ แต่ว่าถ้าไม่ใช่แปลว่าราศีที่คุณทราบอยู่เป็นราศีแบบไทยนะ ลองเปิดใจดูแบบสากลดูก่อนว่าตรงมากน้อยแค่ไหน ถ้าอยากจะดูแบบไทยร่วมด้วยก็สามารถทำได้นะคะ ส่วนใครรู้เวลาเกิดเป๊ะๆเปิ้ลก็แนะนำให้ลองหาลัคนาดูค่ะ เปิ้ลมีคลิปสอนหาลัคนาอย่างง่ายเอาไว้ให้นะ ช่องเปิ้ลจะยึดลัคนาวันเกิดเป็นหลัก ส่วนราศีแบบไทยดาวจันทร์ดาวศุกร์ดาวอื่นๆเนี่ยก็สามารถดูได้ เนื่องจากว่าเป็นคลิปที่ทำให้คนหมู่มากเนอะพลังงานอาจจะตรงกับคุณ หรือไม่ตรงกับคุณเลย ก็ได้เหมือนกันดูเป็น entertainment นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเรื่องราวที่เปิ้ลพูดเนี่ยมันใกล้เคียงกับความสัมพันธ์ของคุณ คุณก็สามารถนำคำแนะนำหรือแนวทางไปปรับใช้นะคะ ถ้าความสัมพันธ์ของคุณดีขึ้นเปิ้ลก็ยินดีมากๆเลยนะ ถือว่าเราได้ทำบุญหรือว่าได้เจอเจอกันด้วยบุญสัมพันธ์กันก็แล้วกันนะ ก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ จะขอบคุณมากๆเลยนะ ถ้าเกิดชอบคลิปของเปิ้ลจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ออกมานะ แล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ ไพ่ที่เราจะใช้เราจะเปลี่ยนจากเมื่อครั้งก่อนแล้วนะ เพราะว่าแต่ก่อนเราจะใช้ไพ่คู่บุญนะ เราใช้กันมาเป็นปีเนาะ เราเปลี่ยนใหม่บ้างค่ะ เพื่อให้ทุกคนไม่เบื่อเนาะ เราเปลี่ยนเป็น Romantic Lenormand นะคะ ทาโร่เหมือนเดิม แล้วก็ Love Story Oracle ส่วน Character Emotion เนี่ยหมดแล้ว เราก็เลยอ่ะงั้นเว้นก่อน เราไม่ได้เอามาใช้นะคะ มาดูกันพลังงานของคนธาตุไฟนะ ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กันยายนนะคะ Energy ความรักไพ่เลอนอมองอยากจะบอกอะไรคนธาตุไฟคะ ไพ่ออกมาบอกว่า Stork นะคะ เออ มันมีความแบบจะมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น มีการกำเนิด มีอะไรดีๆเกิดขึ้นหรือเปล่า มีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาก็ได้นะ คือเปิ้ลมองว่าบางทีมันถึงเวลาสุกงอม แล้วก็ก่อเกิดความสัมพันธ์ความรักแบบนี้ก็ได้ ใครแอบชอบอะไรเงี้ยก็อาจจะมี หรือบางคนอาจจะได้พบรักใหม่อ่ะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอาจจะได้ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเราดูค่ะ เพราะว่ามันเป็น new chapter new phase เป็นอะไรใหม่ๆ ขั้นตอนใหม่ เพราะฉะนั้นเปิ้ลมองว่ามันจะมีการพัฒนา ใครที่แบบโสดสนิทไม่เจอสักที ถ้าคุณเปิดใจก็มีแนวโน้มที่คุณจะมี chapter ใหม่เข้ามาในชีวิตเนาะ แต่ถ้าเกิดคุณอยู่ในความสัมพันธ์อะไรต่างๆเนี่ยมาดูกันค่ะว่ามันจะพัฒนาอย่างที่เปิ้ลรู้สึกหรือเปล่านะ ใครอยากท้องอยากตั้งครรภ์นะ มันก็มีโอกาสเหมือนกันนะที่คุณจะ อุดมสมบูรณ์ในช่วงจังหวะเวลานี้ แล้วก็สุกงอมเนอะแล้วก็อาจจะแบบมีบุตรมีลูกตามที่คุณอยากได้ก็ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่ใบนี้เนาะจะลิงก์กับแต่ละสถานะยังไงบ้าง มาเริ่มกันที่คนโสดก่อน คนโสดธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ ความรักของคนโสดจะเป็นยังไงบ้างในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า กันยายนค่ะ มาเก้าถ้วยลันลามาก Hermit นะ สี่ถ้วยตายละ สามเหรียญนะ แล้วก็ blank เจ็ดเหรียญอ่ะคนโสดทำไมมันยังโสดอยู่เลยอ่ะ คือเปิ้ลรู้สึกว่าคุณอ่ะเป็นคนเลือกเยอะเลือกมากเนาะ เป็นคนที่แบบอาจจะมีสเปคในใจก็ได้ หรือมันมีคนเข้ามาก็จริงค่ะ แต่ว่าคนที่เข้ามาเนี่ยคุณรู้สึกว่าคุณก็ยังไม่ได้อินขนาดนั้น หรือว่าไม่ได้ถูกใจขนาดนั้น แต่คนที่คุณดันไปชอบเนี่ยก็อาจจะแบบไม่ได้สานสัมพันธ์ หรือว่ายังไม่ได้อะไรกันมากมาย มันเลยเป็นภาวะของการที่ถ้าคุณโสดสนิทคุณอยากมีคู่มีแฟนก็จริง คนที่เข้ามาก็อาจจะยังไม่ตรงปก หรือไม่ได้ตรงสเปคคุณซะทีเดียวเนาะ แต่คนที่คุณชอบหรือสเปคของคุณมันก็อาจจะยังไม่ได้เจอ เข้ามาก็ได้ คุณก็จะคุยกับทุกคนเป็นแนวมิตรแนวเพื่อนค่ะ เก้าถ้วยก็คือลันลาเนอะคุยไปเรื่อยๆ ไม่ได้ปิดกั้นนะ แต่ก็ไม่ได้ก้าวข้ามการพัฒนาอะไรแบบนี้เนอะ หรือบางคนก็รู้สึกเป็นแบบ introvert เก็บเนื้อเก็บตัวไม่ค่อยอยากเจอเจอใครเนอะ มีเพื่อนฝูงนะ คือเปิ้ลรู้สึกว่าคุณก็พูดคุยกับผู้คนนั่นแหละ แต่คุณจะวางกรอบของคุณค่อนข้างชัดว่าแบบเออเป็นแค่เพื่อนร่วมงาน เป็นแค่เพื่อนที่เรียน เป็นแค่คนรู้จักนะ อะไรแบบนี้เนาะ อาจจะมีคนแนะนำคนให้คุณก็ได้ บางทีเราอยากมีใช่ไหม เพื่อนก็บอกอ้าวโอเค แนะนำคนให้รู้จักนะ เพื่อนของเพื่อนอะไรว่าไป แต่คุณก็ยังรู้สึกว่ามันก็ยังไม่ใช่อยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันก็เลยกลายเป็นว่าคนโสดค่ะ คุณอาจจะยังไม่ได้เจอใครที่รู้สึกแบบถูกใจใช่เลยขนาดนั้นนะ แต่ว่ามันก็มีแนวโน้มว่าจะมีคนใหม่ๆเข้ามาทักทาย อาจจะแบบเจอจากเพื่อนฝูงแนะนำ เจอจาก connection สังคมอะไรแบบนี้ก็ได้ ถ้าเกิดคุณเก็บเนื้อเก็บตัวเนี่ยก็จะไม่เจอนะ เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วคุณอาจจะเป็นคนไม่ได้ไปวิ่งถลาหาความรักความสัมพันธ์ขนาดนั้น คุณจะอยู่เฉยๆและให้คนเข้ามามากกว่า ถามว่ามีไหมก็ต้องบอกค่ะว่าขึ้นมาไพ่ใบนี้เนาะ มันก็แปลว่ามันก็มีโอกาสที่จะเข้ามา แต่ว่าคุณก็จะเหมือนแบบมันยังมีข้อเสียอยู่อะแบบจะอะไรยังไงดีไหมคุณก็เลยยังอยู่ในช่วงของการคิดค่ะ ไพ่ใบนี้ก็เลยออกมาว่าเป็น blank นะคือคุณก็ยังไม่ได้อินไม่ได้ชอบกับคนที่เข้ามาสานสัมพันธ์ขนาดนั้น มันก็อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่คุณรู้สึกว่าคนนี้คือถูกใจที่จะเป็นในเชิงคู่รักหรือจะสานสัมพันธ์ต่อไป ก็เป็นไปได้อะก็ค่อยๆคุยไปก่อนนะ คือเปิ้ลมองว่าคนโสดอะท่าทางจะยังคงคิดเยอะคิดมากคิดนานยังเลือกอยู่อะไรอย่างเงี้ยอาจจะยังไม่มีใครที่โดนใจคุณร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้น ก็จริงๆแล้วถ้าอยากมีนะเปิ้ลแนะนำว่าลองเปิดใจ มันอาจจะไม่ได้ตรงปกหรือตรงที่คุณอยากได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ลองศึกษาเรียนรู้ไปก่อนได้ค่ะ มันอาจจะดีกว่าที่คุณคิดก็เป็นไปได้นะ แต่ถ้ามันไม่ไหวจริงๆ แล้วคุณรู้สึกว่าไม่อะฉันมีธงของฉันชัดเจน ฉันไม่อยากจะเสียเวลานู่นนี่นั่น และการอยู่เป็นโสดของคุณ คุณก็ไม่ได้เดือดร้อน อันนี้ก็แล้วแต่นะ อันนี้เป็นสิทธิ์ของคุณเป็น free will ของคุณนะ แต่จากพลังงานเปิ้ลแค่เห็นว่าคุณก็เลือกเยอะเลือกมาก มันมีคนเข้ามาได้นะ แต่เราก็จะรู้สึกว่ายังไม่อิน ยังไม่ใช่ ยังไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยเนอะก็ดูดูไปก่อนได้นะคะ เออ ประมาณนี้สำหรับคนโสดก็แล้วกัน ต่อมาเรามาดู อ่า Love Story Oracle นะคะ ก็อยากจะแนะนำอะไรให้คนโสดธาตุไฟนะ ไพ่บอกว่า Flirt อ่ะเห็นปะมันก็จะมีคนเข้ามามาจีบมาอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ดูแบบไม่ได้จริงจังชัดเจนก็ได้คนที่คุณชอบก็เหมือนเข้ามาคุยเล่นคุยหัวแต่ว่าก็ไม่เห็นดูจีบจริงจังไม่ได้พัฒนาหรือคนที่เข้ามาจีบจริงจังคุณเนี่ยคุณก็รู้สึกว่าเออแบบ ก็ยังไม่ใช่เนี่ยมันก็อาจจะเป็นภาวะแบบ flirt flirt ไปก่อนนะคือแบบเบาๆสบายๆยังไม่ค่อยจะจริงจังคุยบ้างหายบ้างแบบนี้ก็ได้ให้เรามองโลกในแง่ดีไว้ค่ะคือไม่ได้เห็นว่าคุณจะเหงานะแต่ว่าถ้าจะคิดว่าจะจริงจังหรือพัฒนาสานสัมพันธ์มีใครคนหนึ่งที่คนนี้แหละพ่อของลูกแม่ของลูกคนนี้แหละที่จะเป็นคู่รักของฉันในอนาคตอ่ะมันอาจจะยังไม่ได้ชัดขนาดนั้นก็ปล่อยเวลาเป็นตัวพิสูจน์ค่ะแล้วเรามาว่ากันใหม่ตอนครึ่งเดือนหลังเนอะว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคนธาตุไฟอาจะเป็นยังไงบ้างนะคะมาต่อมาคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบ้างมีคนคุยนะแต่ว่ายังไม่มีสถานะจะคุยมานานแล้วก็ได้หรือว่าเพิ่งคุยกันก็ได้นะมาดูกันค่ะว่าความรักในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกันยายนนะพลังงานของคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะจะได้พัฒนาสมหวังลงเอยอะไรยังไงไหมมาค่ะคนธาตุไฟนะเมษสิงห์ธนูนะคะ สามเหรียญ สี่ถ้วยอุ้ยคล้ายๆคนโสดเลยเนาะสามเหรียญสี่ถ้วยแบงก์ก็ยังตามมานะ The Star เจ็ดดาบ Empress อะช่วงนี้อาจจะต้องกลับมารักตัวเองก่อนนะเป็น energy ของการเบื่อหน่ายเหมือนกับคนโสดเลยอะคือเปิ้ลรู้สึกว่ามันมีการพูดคุยนะแต่ถ้าเกิดคุณคาดหวังว่ามันจะพัฒนาสานสัมพันธ์นู่นนี่นั่นมันก็อาจจะไม่ได้ดั่งใจคุณเพราะว่าคุณอาจจะคาดหวังให้เขาต้องทำหนึ่งสองสามสี่ให้คุณเนาะแล้วเราอาจจะไม่ได้เป็นคน action คือเท่าที่เปิ้ลเห็นนะมันเหมือนเราอยู่นิ่งๆนะแล้วเราอาจจะมีความคาดหวังค่ะให้อีกฝ่ายหนึ่งเขาทำนู่นนี่นั่นให้ซึ่งก็ต้องบอกว่ามันอาจจะไม่ได้ดั่งใจนะมันอาจจะไม่เกิดขึ้นถ้าสิ่งที่คุณต้องการอ่ะมันไม่ได้เหลือบ่ากว่าแรงหรือคุณไม่ได้รู้สึกว่ามันเยอะเกินไปเปิ้ลแนะนำให้คุณพูดนะหรือไม่ก็อาจจะเป็นคนทำเองก็ได้บางทีเราคิดว่าเขาควรจะรู้สิเขาควรจะต้องหนึ่ง สอง สาม สี่สิก็ต้องบอกว่าคุณจะเฟลมากเลยค่ะเพราะว่าเขาอาจจะไม่รู้หรือเขาก็อาจจะแบบอ้าวไม่เห็นจำเป็นต้องทำเลยอะไรแบบนี้ก็ได้นะยิ่งถ้าเราไม่พูดเขาก็จะไม่รู้เนาะจาก energy เปิ้ลรู้สึกว่าคุณจะไม่ได้บอกความรู้สึกว่าอันนี้คุณไม่โอเคนะอันนี้ยังไม่ค่อยได้ดั่งใจนะเลือกที่จะไม่พูดเพราะว่าอาจจะกลัวทะเลาะเบาะแว้งอาจจะกลัวแบบเขาแบบไม่คุยกับคุณแล้วอ่ะเป็นไปได้ทั้งหมดเนาะความสัมพันธ์มันก็เลยยังนิ่งๆอยู่ค่ะมันเป็นในช่วงของการศึกษาเรียนรู้ทำความรู้จักเนาะมันยังมีหลายอย่างค่ะที่เขาก็ไม่เข้าใจคุณคุณก็ไม่เข้าใจเขาอะไรแบบนี้เนาะแต่ถามว่ายังไปต่อได้ไหมก็ยังไปต่อได้แต่มันอาจจะดูไม่ได้คืบหน้ามากก็แนะนำอันที่หนึ่งถ้าคุณเบื่อเซ็งคุณก็กลับมารักตัวเองค่ะกลับมาปนเปื้อตัวเองเนอะ nurture ตัวเองนะไพ่ Empress คือกลับมาดูแลตัวเองมารักตัวเองไปทำกิจกรรมของตัวเองก็ได้เพราะคุณมีความมั่นใจคุณดูดีคุณมีคุณค่าคุณก็จะไม่ไปนอยกับความสัมพันธ์นี้แล้วพอเขาเห็นว่าคุณอะ อ่าไม่ได้ไปเกาะติดเขามาก แล้วคุณก็ดูดีมีเสน่ห์เนี่ยเขาก็จะกลับเข้ามาหาคุณเองนะอันนั้นก็อันที่หนึ่งนะอันที่สองคือถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะให้เขาทำอะไรให้เนี่ยเปิ้ลแนะนำว่าให้สื่อสารพูดคุยอ่ะคุณสามารถบอกเขาได้ว่าอะไรที่คุณอยากให้เขาทำอะไรที่คุณไม่ชอบอะไรที่คุณแบบต้องการจากเขาเนอะถ้าคุณรออย่างเดียวโดยที่คุณไม่พูดอ่ะคุณก็จะเกิดอารมณ์เซ็งแบบนี้ค่ะคือแบบมันไม่ได้ดั่งใจ <laughs> นึกออกปะแล้วมันก็จะไม่ค่อยโอเคนะมันก็เลยอาจจะไม่คืบหน้าแต่เปิ้ลมองว่าคุณใจเย็นๆยังไม่ต้องรีบอยากจะไปเป็นแฟนกับเขาเพราะว่ามันยังมีหลายอย่างที่มันยังต้องปรับจูนยังต้องคลิกกันอยู่เลยเนาะถ้ารีบสานสัมพันธ์ไปเป็นแฟนนะโอกาสที่จะทะเลาะเบาะแว้งแล้วก็เลิกกันเนี่ยมันก็อาจจะมีได้ง่ายเราควรจะค่อยๆก่อร่างสร้างความสัมพันธ์เนอะจนเรามั่นใจแล้วว่าคนนี้คือคนที่ใช่พอเราไปคบกันแบบแฟนเนี่ยโอกาสที่มันจะเลิกลามันก็จะไม่มีอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะก็เป็นคำแนะนำแล้วกันว่าค่อยเป็นค่อยไปใจเรามันอาจจะอยากก้าวกระโดดมากอยากจะแบบ step up สุดๆเลยแต่ว่ามันติดขัดด้วยเหตุผลใดๆก็ตามเนอะก็ค่อยๆดูไปถ้าเกิดดูแล้วมันขยับไม่ได้ความเบื่อหน่ายเซ็งของคุณเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องที่เราสามารถ control ได้คุณก็กลับมารักตัวเองก่อนแต่ถ้าอะไรเราแก้ไขได้พูดได้คุยได้บอกได้แล้วความสัมพันธ์มันจะดีขึ้นเปิ้ลก็แนะนำว่าให้คุณทำเนอะไม่งั้นถ้าคุณปล่อยเขาเป็นคน action อ่ะเปิ้ลรู้สึกว่าเขาก็จะไปเรื่อยๆของเขานะคนคนนี้ไม่ได้ดูแบบจะพยายามจะหือจะอือหรือจะแบบโอ้ยอยากพัฒนากับคุณเหลือเกินรักดูดดื่มเหลือเกินก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะคะอ่ะอันนี้ก็ประมาณนี้สำหรับครึ่งเดือนแรกของเดือนกันยายนอ่ะแล้วเรามาดูกันต่อว่าครึ่งเดือนหลังจะเป็นยังไงแล้วกันเนาะแต่ว่าเอาคำแนะนำของเปิ้ลไปลองปรับใช้ถ้าเกิดคุณรู้สึกแบบนี้มีสถานการณ์แบบนี้อยู่ก็ลองดูนะคะต่อมา Love Story Oracle ค่ะหนึ่งใบให้คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุไฟนะคะไพ่อยากจะแนะนำอะไรคุณเอ่ย ไพ่บอกว่า freedom อ่ะให้อิสระแก่กันเนอะตอนนี้มันอาจจะเป็นช่วงต่างคนต่างไปใช้ชีวิตทำหน้าที่ห่างๆกันอะไรแบบนี้ก็ได้บางคนอยู่ไกลกันก็จะเป็นช่วงที่แบบไม่ค่อยได้เจอกันไม่ค่อยได้คุยกันแล้วบางทีมันก็มีความหน่อยนะว่าเอ้ยทำไมเขาไม่คิดถึงเราหรอหรือว่าเขามีอะไรยังไงไหมทำไมคุยกับเราน้อยอ่ะก็เป็นไปได้แต่เปิ้ลมองว่าถ้าคุณไว้ใจกันให้อิสระแก่กันอ่ะมันจะมีความสุขถึงบอกว่าถ้ามันมีอะไรไม่ได้ดั่งใจหรือรู้สึกว่าช่วงเนี้ยเออมันก็ดีนะแต่แค่ว่ามันยังไม่ได้พัฒนาคุณก็มาใช้ชีวิตของตัวเองค่ะต่างคนต่างให้อิสระแก่กันไม่อ่าเขาเรียกนะไม่ขี่คอกันไม่อึดอัดกันจนเกินไปอ่ะถ้าเกิดมันกอดกันแน่นจนเกินไปมันจะหายใจไม่ออกใช่ไหมความสัมพันธ์มันก็จะมีปัญหาแต่ถ้าเราให้อิสระแก่กันสบายๆใครอยากทำอะไรก็ทำแล้วคุณไม่ไปเกาะติดเขาจนเกินไปเปิ้ลคิดว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันก็จะ มีความสุขแล้วก็ลันลาเนอะมีอิสระแก่กันหรือจะไปท่องเที่ยวด้วยกันเปิ้ลก็คิดว่าก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะก็ลองดูค่ะว่ามันมี moment มีจังหวะมีโอกาสไหมถ้าคุณอยากไปเที่ยวกับเขาคุณเป็นคนชวนนะคือเปิ้ลมองว่าเขาอาจจะไม่ได้ชวนคุณก่อนแล้วคุณก็อาจจะแบบ หน่อยทำไมไม่มาชวนฉันอะไรก็ว่ากันไปนะคุณก็สามารถชวนเขาได้ ถ้าเขาไปอ่ะก็โอเคถูกไหมแต่ถ้าเขาไม่ไปเนื่องจากว่าเขาไม่ว่างนู่นนี่นั่นก็ไม่ต้องหน่อยนะเปิ้ลคิดว่ามันก็มีโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ นะแต่ถ้าเกิดคุณไม่ action ทำอะไรเลย โอกาสที่เขาจะไม่ไปมันก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกป่ะแต่ถ้าคุณชวนโอกาสไปกับไม่ไปมันก็คือ ห้าสิบ ห้าสิบ อยากให้ทำใจสบายๆให้อิสระค่ะแล้วก็ freedom เนอะคือสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะเพราะรู้สึกว่ามันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งเหมือนกันในเรื่องของความสัมพันธ์คือไม่เกาะติดกันจนเกินไปแต่ก็ไม่ได้เว้นระยะห่างจนรู้สึกว่ามันแบบไม่สามารถเข้าใกล้กันได้อะไรแบบนี้เนาะหรือว่ามากจนเรารู้สึกว่าเออเราไม่รู้ความเป็นไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ถ้าห่างกันบ้างมันก็จะมีความคิดถึงอะไรเงี้ยมากขึ้นเพราะฉะนั้นมันก็เป็นศิลปะของการเว้นระยะห่างของความสัมพันธ์เหมือนกันแล้วค่อยๆดูไปค่ะณตอนนี้เปิ้ลคิดว่ามันยังเป็นช่วงเวลาของการเรียนรู้ทำความรู้จัก อยู่เลยนะอ่ะก็ค่อยๆพูดคุยกันไปก็น่าจะดีสำหรับความสัมพันธ์นี้นะคะต่อมาคนมีคู่บ้างคนมีคู่ธาตุไฟค่ะเมษสิงห์ธนูนะคะความรักของคุณในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกันยายนนะคะหนึ่งถึงสิบห้ากันยายนความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่มีคู่นะคะมาคนมีคู่จะเป็นยังไงบ้างเอ่ย คนมีคู่นะคะแปดถ้วย Chariot The Tower ว้าวเก้าเหรียญ Queen ดาบแล้วก็สี่ไม้อ่ะโดยรวมจริงๆพลังงานในใจก็คือยังมีความมั่นคงยังไปต่ออยู่นะแต่ว่าดูแล้วมันมีเหมือนมีระยะห่างเนาะบางคนอาจจะทะเลาะเบาะแว้งมีความหงุดหงิดทะเลาะโมโหอีโก้ใส่กันก็เป็นไปได้ใครที่ทะเลาะกันไปแล้วเนี่ยช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่แบบต่างคนต่างอยู่เว้นระยะต่างคนต่างไป calm down เนาะแบบไประงับสติอารมณ์ก็ได้แต่จริงๆในใจคุณไม่ได้อยากเลิกค่ะมันมีสี่ไม้ขึ้นมามันแปลว่าเราก็ยังอยากไปต่อในความสัมพันธ์แต่ด้วยความโมโหหุนหันพลันแล่นความไม่เข้าใจหรือว่าอารมณ์แปรปรวนอะไรก็ไม่รู้เนาะทำให้เราสองคนทะเลาะกันยิ่งบางคนเป็นรักทางไกลอะไรเงี้ยมันก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์อะมันดูแบบทะเลาะเบาะแว้งด้วยเรื่องระยะทางก็ได้ความไม่เข้าใจก็ได้อยู่ใกล้กันก็ทะเลาะกันด้วยเรื่องต่างๆนานาที่มัน ใช้อารมณ์อะไรเงี้ยก็เป็นไปได้เนาะมันก็เลยทำให้ช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกันยายนคุณอาจจะมีความห่างเหินต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างใช้ชีวิต ของตัวเองก็เป็นไปได้นะแต่ก็ไม่ได้เลิกกันค่ะยังไงเปิ้ลก็ยังรู้สึกว่าก็ยังอยากไปต่อยังอยากมั่นคงยังเป็นบ้านของกันและกันอยู่แต่ว่ามันมีความไม่เข้าใจเนาะทะเลาะกันไปแล้วเดือนนี้ก็อาจจะยังไม่ได้พูดคุยกันเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดใครบอกว่ายังรักกันดีไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันก็ระมัดระวังค่ะมี The Tower ขึ้นมามันจะมีเหตุให้คุณทะเลาะเบาะแว้งมีปัญหาอะไรได้ง่ายอารมณ์ฉุนเฉียวได้ง่ายก็มีสติค่ะแล้วก็นับ หนึ่งพัน เนาะถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงมีอะไรที่คิดว่าจะแบบเอ๊ะเริ่มเริ่มรู้สึกแล้วว่าเดี๋ยวจะต้องปะทะกันแน่ๆเลยก็พยายามหลีกเลี่ยงเนาะความสัมพันธ์มันก็จะโอเคมันก็ยังไปต่อได้บางทีมันเป็นเรื่องอารมณ์ความรู้สึกเนาะ Chariot ขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนกับอารมณ์แปรปรวนหงุดหงิดโมโหบางทีเหมือนแบบพอโมโหแทนที่จะเคลียร์กันก็ต่างคนต่างเดินหนีไปมันก็เหมือนซุกปัญหาไว้ใต้พรมอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้จังหวะที่ดีในการแก้ปัญหาเนาะถ้าทะเลาะกันไปแล้วช่วงนี้มันก็อาจจะยังไม่ได้มาพูดคุยเคลียร์ใจกันขนาดนั้นเป็นช่วงเหมือนต่างคนต่างพักเบรกแล้วก็ไปเหมือนแบบระงับสติอารมณ์มากกว่าแล้วก็ต่างคนต่างอยู่ก่อนให้เราแบบ ไม่ได้ใช้อารมณ์อะพอมีเหตุมีผลมากขึ้นแล้วเดี๋ยวเราว่ากันคือครึ่งเดือนหลังค่อยมาคุยกันแบบนี้ก็ได้เนาะใครยังไม่ทะเลาะก็ระมัดระวังไม่ทะเลาะดีที่สุดเนาะเรามาแก้ปัญหาปลายเหตุมันก็อาจจะไม่ดีถูกไหม พยายามลดการปะทะลงแล้วก็จะโอเคส่วนใครที่แบบอ่ะมันอาจจะมีเหตุด้วยหน้าที่การงานหรือใดๆที่ต้องแบบเดินทางห่างเหินอะไรอย่างนี้เนาะก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าอาจจะมีเหตุในเรื่องของหน้าที่การงานอะไรต่างๆหรือต้องเดินทางไปไกลและอยู่ไกลกันแบบนี้ก็เป็นไปได้แต่ถ้าเกิดคุณยังรักกันดีมีความมั่นคงสื่อสารกันดีก็จะไม่มีปัญหาอย่าชวนทะเลาะเท่านั้นเองเพราะว่ามันมีทั้ง Queen ดาบมีทั้ง The Tower แล้วก็มี Chariot ก็เลยมองว่าเฮ้ยมันมีความเหมือนแบบอีโก้เหมือนกันเนาะอาจจะทะเลาะเบาะแว้งด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องด้วยอารมณ์ด้วยความไม่เข้าใจ ได้ง่ายพยายามเอาใจเขามาใส่ใจเราอย่าใจร้อนอย่าหงุดหงิดแล้วความสัมพันธ์มันจะไปต่อโอเคเพราะว่าพอขึ้นมาตรงนี้เป็นสี่ไม้แปลว่าเราก็ยังอยากเป็นครอบครัวเราก็ยังอยากไปต่อเราไม่ได้อยากมีปัญหาแต่ทำไมไม่รู้ช่วงนี้มันมีเหตุให้เราต้องหงุดหงิดทะเลาะโมโหเป็นไปได้ทั้งหมดนะแต่ถ้าใครบอกว่าความสัมพันธ์ดีอย่างที่บอกเนอะไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยรักกันดูดดื่มดีมันอาจจะเป็นช่วงที่เออเราใช้ชีวิตของเราไปโฟกัสอะไรของเราแล้วก็แฟนเราก็เหมือนกันต่างคนต่างใช้ชีวิตของตัวเองแล้วก็อาจจะมีระยะด้วยบางคนอยู่ไกลกันอ่ะบางคนอยู่ใกล้กันแต่ว่าอาจจะไม่ได้เจอเจอกันบ่อยเนื่องจากเหตุผลใดๆก็ตามเนอะก็ลองดูค่ะถ้าไม่ทะเลาะกันก็ถือว่ายังไปต่อได้นะเพราะว่าพลังงานเนี่ยยังเป็นสี่ไม้อยู่คือยังมั่นคงยังรักกันยังอยากเป็นครอบครัวกันอยู่นะแค่ระงับอารมณ์ไม่ให้ทะเลาะไม่ให้ปะทะด้วยอารมณ์ชั่ววูบให้ใช้เหตุใช้ผลแล้วก็เอาใจเขามาใส่ใจเราแค่นี้ก็จะโอเคขึ้นถ้าอยู่ไกลกันเราก็อาจจะต้อง balance นะว่าทำยังไงให้แบบมีเวลามาเจอกันบ้างไปท่องเที่ยวกันบ้างนัดเดทกันบ้างอะไรเงี้ยแบ่งเวลาจากหน้าที่การงานหรือเรื่องอื่นๆในชีวิตบ้างอะไรเงี้ยก็จะทำให้ความรักของคุณสมดุลมากขึ้นนะคะอันนี้ก็คือเป็นคำแนะนำจากไพ่สำหรับคนมีคู่กันละกันนะคะต่อมา Love Story Oracle หนึ่งใบคนมีคู่ธาตุไฟนะเมษสิงห์ธนูค่ะพลังงานความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างคนธาตุไฟใจร้อนอยู่แล้วเนาะก็ต้องระวังนะอะ flirt อ่ะต้องพูดคุยกันสนุกสนุกเบาๆสบายๆอย่าไปจริงจังอย่าไปอะไรมากถึงบอกว่าก็ชวนกันไปเที่ยวบ้างไปเดทไปอะไรอย่างนี้บ้างก็จะดีหรือว่าคุยเล่นคุยหัวบ้างอย่าไปจริงจังมากแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่เราเริ่มรู้สึกว่าเข้าอยู่ในจุดที่จะแบบหงุดหงิดโมโหหรือว่าจะเริ่มไม่เข้าใจกันละแล้วเดี๋ยวจะทะเลาะพยายามหลีกเลี่ยงเนาะพยายามคุยกันสบายๆมองโลกในแง่ดีความสัมพันธ์ของคุณก็จะยังโอเคอยู่นะคะและนี่คือทั้งหมดของความรักของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้บ้างโดยการกด Super Thanks ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะคะใครยังไม่ได้กดติดตามนะช่วยกดติดตามให้ด้วยนะมีคนเข้ามาดูเยอะมากเลยที่ยังไม่ได้กด subscribe ช่องของเปิ้ลนะคะก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะจะได้ดูคลิปใหม่ก่อนใครนะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ